โอ้โห ดอกกระเจียวมาแล้วครับ ดอกแรกนะของสวน นะ ทนไม่ได้ฮะ เจอฝนอย่างนี้นะ ฝนมากระหน่ำกันเหลือเกิน ดอกสวยๆฮะ กระเจียวพันธุ์เกษตรที่สามารถกินได้นะเนี่ยนะ ก็สั่งมาปลูกไว้หลายปีแล้ว อยู่ในสวนนี่แหละเนี่ยกำลัง กำลังเริ่มขึ้นกันเยอะเลยฮะ แทงหน่อแทงนี่แหละฮะธรรมชาติที่สวยงามของที่นี่แหละ ดอกกระเจียวนะกระเจียวหวานนะ นอกจากจะกินได้และยังสวยงามด้วย ดูดอกของเขาสีแบบ ออกเข้มๆนะ ชมพูเข้ม ปนน้ำตาลนะออก ช่อสีเขียวสวยจริงๆฮะ